อ่าสวัสดีครับ
อ่าเป็นไงบ้างน้องไฟต์นี้
ก็ทำเต็มที่แล้วครับ
เออ
ครับ
เราคิดว่าจุดที่เราผิดพลาดเนี่ยเป็นเพราะอะไร
นานก็นานด้วยแหละครับ
หืม
ยังยังไม่ได้ชกนานด้วยครับ
อ๋อเราคือมัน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 เหมือนอืด
ครับ
อ่า แล้วถ้าเกิดมาแบบ full full แบบสภาพร่างกายแบบ full เลยอะเต็มที่เลยอะเป็นไงคิดว่า
น่าน่าจะสู้พี่เขาได้ดีกว่านี้ครับ
เหรอ
ครับ
พี่เขาเป็นไงบ้าง
ก็แข็งแรงอยู่ครับ
แข็งเหรออืมเหลี่ยมมันเขาเป็นไงเหลี่ยมไอ้ลูก
เหลี่ยมดีครับพี่พี่เขาเขาด้วยครับ
อ๋อเก่าด้วย อืมอ่ะแม้แม้ว่าจะแพ้ก็จริงนะแต่ก็เออเดี๋ยวพี่ถามนิดนึงตอนกลางยกสี่เกิดอะไรขึ้น
ก็ ไม่ไม่ได้เป็นอะไรมากครับ
เหรอเหมือนมันแผ่วเหมือนมันอะไรมั้ยหรือมันมันเร่งไม่ขึ้นหรือมันยังไง
ก็มีเหนื่อยบ้างครับแต่มันไม่มากครับเร่ง
อืม อืมอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่เอาพูดถึง FC ก่อนพูดถึง
ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับไว้หน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
นะ อ่าฮะอ่าฮะโอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มากครับ thank you อ่าโอเคสวัสดีครับเป็นไงบ้าง
ครับก็
เฮ้ยย้ายมาซ้อมนานยัง
ผมมาซ้อมโอ้โหผมมาซ้อมตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษานู่นครับ
อ๋อเหรอกี่เดือนกี่เดือน
ใช่ ผมมาซ้อมตั้งแต่พฤษภานู่นซ้อมมาเรื่อยไม่เคยไปไหนครับ
เหรอซ้อมที่แฟร์เท็กซ์กันนะเป็นไงบ้างแฟร์เท็กซ์เป็นไงบ้างกินกินอยู่เป็นไงบ้าง
ใช่ครับเก็บตัว อยู่ดีครับ แล้วซ้อมหนักมากครับ
เป็นแฟร์เท็กซ์พัทยาใช่ไหมอ๋อแล้วซ้อมหนักมาก
ครับผม ซ้อมหนักมากผมไม่หมดเลยครับ
รอบไม่หมดเลยเหรอ
ครับ
ผลงานไฟต์นี้เราพูดถึงหน่อยเออเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ผมก็มองว่ามันก็ยังอืดๆอยู่ครับเพราะผมหยุดไปปีหนึ่งครับ
เออ
ปีหนึ่งเต็มๆพอดีครับ
เออ แล้วปะทะเราเป็นไงบ้างปะทะแล้วน้อง
มันก็
เฮ้ยต้นต้นโคตรดุนะเออดุนะเออเป็นไงต้นเป็นไงบ้าง
อยู่ได้ ต้นๆเขาดูอยู่ครับ ต่อไปเขาเราก็ขึ้นแทงได้เตะเข้าทุกเม็ด
อ๋อ
มาเขาก็ต่อยไม่โดน
อ๋อ
แต่ขนาดนี้ดูผมชนะคันเยอะขนาดนี้ยังไงผม ยังไงชนะเยอะขนาดนี้เขายังไม่เข้าเลยเอา
อ่ะเออ
ถ้าผมอืดกว่านี้ก็ต้องเสร็จอะ
เฮ้ยนี่พูดถึงยกสุดท้ายไหมยกสุดท้ายว่าที่เขาไม่เข้าเขาก็เหมือนเหมือนเขามั่นใจนะ
ใช่ เขาเดินต่อยหมัดแล้วต้นยกอะ
เออ
แล้วมาหัวเขาชนกระแทกหัวผมแตก
เออ
เขามาเขาก็ไม่เข้าเฉยเลย
เออ เออเขาไม่เข้าเฮ้ยตอนนั้นใจคอไม่ดีไหม
ก็เริ่มใจคอไม่ดีทำไมผม ชนะเยอะขนาดนี้ทำไมไม่ให้เข้า ผมก็งงใช่ครับโอ้โห
เฮ้ยทำไมไม่เข้าวะ อ๋อแล้วพอชูมือแล้วเป็นไงบ้าง
ผมว่ามั่นใจครับว่าผมก็ทำได้กลับมาเกิดได้ครับ ผมจะกลับมาดังครับ
เออเฮ้ยแต่จริงๆพี่ยอมรับอย่างหนึ่งอะไฟต์นี้นี่ เราสำหรับพี่นะ
ครับ
พี่คิดว่าสภาพร่างกายนี่มันมันผิดคาดจริงๆนะสภาพร่างกายเองนี่ผิดคาดจริงๆนะไม่คิดว่าจะมาดีอย่างนี้
หมอหมอ ผม ครับผมใช่ครับ
อ่ะพูดถึง FC สุดท้ายละ
ฝากผม FC ครับแฟนมวยครับ ผมจะกลับมาดังเอาแชมป์ให้ได้ครับผม
เฮ้ยโอ้โหเอาแชมป์เลยนะแชมป์อะไรแชมป์อะไรต้องบอกก่อน
ครับ ที่ไหนมีได้ถ้าทำฟอร์มดีๆที่ไหนได้ชิง
แชมป์อะไร
ผมก็เอาแชมป์ไม่ได้ครับ
นะเอาแชมป์หมดเลยนะโอเคขอบคุณมากครับเยี่ยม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 。
ครับ